สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณสอง พนักงานสอบสวนสน.ดินแดงได้ยื่นคำร้องขอฝากขังนางสาวทานตะวันตัวตุลานนท์หรือตะวันและนายณัฐนนท์ชัยมหาบุตรหรือแฟรงค์ผู้ต้องหาทั้งสองเป็นครั้งที่สามกำหนด สิบสอง วันตั้งแต่วันที่ เก้า มีนาคมถึง ยี่สิบ มีนาคมเนื่องจากมีความจำเป็นต้องสอบปากคำพยานเพิ่มเติมและอื่นๆในคดีป่วนขบวนเสด็จกรมสมเด็จพระเทพ โดยนางสาวทานตะวันและนายณัฐนนท์ถูกตั้งข้อหามาตรา หนึ่งหนึ่งหก ร่วมกันกระทำให้ปรากฏแก่ประชาชนด้วยวาจาหนังสือหรือวิธีอื่นใดอันมิใช่เป็นการกระทำภายในความมุ่งหมายแห่งรัฐธรรมนูญหรือมิใช่เพื่อแสดงความคิดเห็นหรือติชมโดยสุจริตเพื่อให้เกิดความปั่นป่วนหรือกระด้างกระเดื่องในหมู่ประชาชนถึงขนาดจะก่อความไม่สงบขึ้นในราชอาณาจักรหรือเพื่อให้ประชาชนล่วงละเมิดกฎหมายแผ่นดิน ขณะเดียวกันนายกฤษดางนุจจรัตน์ทนายความจากศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนได้ยื่นคำร้องคัดค้านการฝากขังของพนักงานสอบสวนสน.ดินแดงด้วย อย่างไรก็ตามศาลได้ไต่สวนทั้งสองฝ่ายแล้วเห็นว่าพนักงานสอบสวนสน.ดินแดงยังมีเหตุจำเป็นพยานบุคคลต้องสอบเพิ่มเติมอีกสองปากซึ่งเกี่ยวข้องกับผู้ต้องหาและยังต้องรอภาพถ่ายวิดีโอซึ่งเป็นพยานหลักฐานเพื่อจะพิจารณาสั่งต่อไปทั้งผู้ต้องหาทั้งสองมีสิทธิ์ยื่นประกันตัวต่อศาลได้อีกโดยศาลกำชับให้พนักงานสอบสวนให้เร่งรัดสอบปากคำให้แล้วเสร็จในการฝากขังครั้งนี้ส่วนคำร้องคัดค้านให้ยก